สาวมุกวรนิษฐ์ค่ะ เลิกกับแม็กยิ้มสดใสฝากข้อความถึงฝ่ายชายแบบนี้ ปิดฉากรักไปอีกคู่นะคะ สาวมุกวรนิษฐ์กับแม็กณัฐพลค่ะ ก่อนจะเลิกกันไปทั้งคู่ก็ทำโลกออนไลน์กับวงการบันเทิงเนี่ยฮือฮาหนักมาก เมื่อมีภาพคู่โอบกอดกันเผยแพร่ทาง ไอ จี ก่อนจะถูกลบออกไป และคอนเฟิร์มว่าคบกันจริงๆ จู่ๆโมเมนต์หวานๆทั้งคู่เงียบไปเลยค่ะ กระทั่งล่าสุดช่อง YouTube ก้อยนัตตี้ดรีม Channel เองเผยแพร่คลิป อี พี ล่าสุดโดยชื่อว่าไปค่ะผอสอ อี พี สิบเอ็ด ฉลองความโสดของมุกและฉลองวันเกิดบอสที่ฝรั่งเศส งานนี้มีคลิปที่ลงแท็ก ไอ จี หาสาวมุกว่าซิสโซจีบได้ ในคลิปสาวมุกก็ยืนยันว่าจีบได้นะคะ จากนั้นช่วงตอนที่กำลังรับประทานอาหารกันในร้านอาหาร นิกกี้ก็ยิงคำถามว่ามีอะไรอยากจะฝากบอกเขาไหม ซึ่งสาวมุกก็ตอบกลับไปทันทีว่าไม่มีหรอกก็ขอให้โชคดี นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่สาวมุกเปิดเผยได้ฟังค่ะ